ชาวราศีธนู ช่วงนี้พลังจักรบาลกำลังเปลี่ยนทิศ เพราะดาวอาทิตย์และดาวอังคารย้ายเข้ามาสู่ในราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพวินาศาของชาวราศีธนูโดยตรง และนี่คือช่วงปล่อยวาง และปิดจบสิ่งเก่าเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ขึ้น การงานอาจรู้สึกเหมือนงานช้า งานเหนื่อย งานเงียบ หรือเกิดความสับสนไม่ชัดเจน แต่นี่เป็นช่วงปรับตัว และคิดแผนใหม่ ทำงานเบื้องหลังจะปังมาก ระวังอารมณ์ล้าเหนื่อยง่าย การเงินโชคลาภ การเงินยังหมุนเวียนได้ แต่ต้องระวังรายจ่ายแบบซ่อน และค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดคิด โชคลาภมาแบบลึกลับจากสิ่งที่เกี่ยวกับสายมู ลางสังหรณ์ความฝันหรือสิ่งเร้นลับ ความรักระวังความคิดให้มาก ขัดกันเงียบๆ ความรักต้องการพื้นที่และความสงบ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่ห่างไกล และพบจากเรื่องเหนือธรรมชาติ จิตสัมผัสเด่นพิเศษ สรุปเลยว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้ เคลียร์ตัวเองเริ่มต้นใหม่ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ฟังเสียงข้างในของตัวเอง แล้วพลังใหม่จะเข้ามาแทนที่แบบสวยงามมากขึ้น พิมพ์มาเลย ปังสุดๆ